เอาไว้ที่ไหน นี่คุณสะกดรอยตามฉันมาหรือไง
เดี๋ยวคุณ
ไหนคุณบอกว่าคุณจะเลิกทำตัวเป็นเด็กไง แล้วนี่มันอะไรกันนะ ฉันขอทีเถอะ ฉันอยากอยู่แบบสงบสงบบ้าง แล้ว
คุณมองเห็นผมแต่ในแง่ร้ายเท่านั้นเหรอครับ
ก็ฉัน
ผมต้องทำยังไง ผมถึงจะกลับไปเป็นนายเลศคนเดิม
ก็คุณไม่ใช่นายเรศคนเดิมแล้วไงคะ
ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวผม ผมจัดการได้แน่ แล้วผมล่ะ ความรู้สึกผมล่ะ พ่อแม่ผมเป็นคนมีเหตุผล ในที่สุด เขาก็ยินดีในสิ่งที่ผมเลือก มันเป็นแบบนั้นมาตลอด ผู้ชายคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไง
น่าจะเป็นผมมากกว่านะครับ ที่ต้องถามว่าคุณมาทำอะไร แล้วถ้าคุณเป็นเจ้านายเฉิด นี่มันหมดเวลางานแล้ว
คุณกำลังจะบอกว่า เวลานี้เป็นเวลาของคุณงั้นเหรอ
จะว่าแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าที่จริงแล้วผมกับเฉิดเนี่ย เรามีเวลาอยู่ด้วยกันมามากกว่าที่คุณรู้ด้วยซ้ำ
นี่
แกไม่มีสิทธิ์พูดถึงอดีตชั่วๆที่แกเคยทำ เพราะตอนนี้แกไม่มีสิทธิ์กับเขาแล้ว ฉันไม่ยอม
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรที่จะยอมหรือไม่ยอมฮะ
เฮ้ย
ฮะ
หยุด
มีสิทธิ์อะไร
หยุดหยุดพอได้แล้ว
ขอโทษ
เหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบตีน
ไม่ใช่ขาเขา
นอนผัก
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่โมโหขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย
มา
4 3 2
ไอ้ แกเลิกพูดถึงอดีตที่แกเคยทำไว้ได้แล้ว แกไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขา ฉันไม่ยอม
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรที่จะยอมหรือไม่ยอมฮะ
พอได้แล้วพอทำได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละ ไม่มีใครมีสิทธิ์ในตัวฉันทั้งนั้นน่ะ ออกไปได้ละ นา ออกไป เฉิดบอกให้กลับไปไง
เชิญ
คุณก็เหมือนกันน่ะ อย่ามาทำตัวนักเลงที่นี่
ผมไปแน่ แต่คุณจำไว้นะ ผมพร่ำบอกคุณตลอด ว่าผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ เพื่อให้คุณพ้นจากคำดูถูก ที่ว่าคุณเป็นชู้หรือเป็นได้แค่เมียน้อย แต่ถ้าคุณจะยอมลดตัวไปเกลือกกลั้วกับ ไอ้พวกต่ำตมผิดศีลอยู่แบบนี้ คุณก็จะไม่เหลือใคร
นา
รถเขาค่อยๆขับออกมาปึ๊บมาพี่บาสมาพี่บาสมาผม ไป
ไอ้มึงเฮ้ยมึงทำอย่างเงี้ย
ผักส่งด้วย
โดนผลักตัวปิวเลย
ผักมานี่เลย
เกือบชนกล้องเมื่อกี้
ผักเหี้ยเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยผักใส่กูด้วย
เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ
น้องโดนทำร้าย
ผู้ชายแย่งกัน
ผู้ชายไม่แย่งกันผู้ชายผลักออก ผลักตัวกระเด็นปิวอย่างนี้เลย น่าจะเทียม คุณยูโรคุณยูโร
นี่ไง ที่เพิ่งอะไรนี่ก็จ้อง
ครับ
เขียวอ่ะ
ฮะ
เนี่ยไปซื้อไว้เลยได้ไหมเดี๋ยวตอนขากลับผมร้านขายยามาปิด
ไปครับไป5 4 3 2
เชิญ
นี่มันเป็นเวลาของคุณงั้นเหรอ
จะว่าแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ที่จริงแล้วผมกับเฉิดเนี่ย เรามีเวลาอยู่ด้วยกันมามากกว่าที่คุณรู้ด้วยซ้ำนะ
เลิกพูดถึงอดีตชั่วๆที่แกเคยทำไว้ได้แล้ว แกไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขา ฉันไม่ยอม
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรที่จะยอมหรือไม่ยอมฮะ
ปล่อย พอเลยนะพอทั้งคู่เลยนะ ไม่มีใครมีสิทธิ์ในตัวฉันทั้งนั้นอ่ะออกไปได้แล้ว นา ออกไป
เชิญ
กลับไปได้แล้วนา
เชิญ
บอกให้กลับไปไงนา คุณก็เหมือนกันอ่ะ อย่ามาทำตัวนักเลงที่นี่
ผมไปแน่ แล้วคุณจำไว้เลย ผมพร่ำบอกคุณมาตลอด ว่าผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ เพื่อให้คุณ ไม่โดนดูถูกว่าเป็นได้แค่เมียน้อยหรือว่าเป็นได้แค่ชู้ แต่ถ้าคุณจะยอมลดตัวไปเกลือกกลั้วกับพวกต่ำตมแบบ คุณก็จะไม่เหลือใคร
นะ นะ
วิ่งตามไหมวิ่งตามไปวิ่ง
อะไรอ่ะให้ผมเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ็บนะเว้ย